บาน มานี่ มาเดี๋ยวครับป้ามานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน เดี๋ยวทำงานขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวกูจะทดสอบ ความ IQ มึงหน่อย สร้างกระดูก
ฮะ
สร้างกระดูก
เป็นไง
มึงเห็นอะไรไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอยู่ลักษณะนี้มันดูใกล้ๆ นี่มันหักไปวะ มึงต้องสร้างกระดูกตัวเนี้ยให้มาต่อเนี้ยโดยปิดกั้นน้ำมันช่องเนี้ย
ไอ้เพจอันเนี้ย
เนี่ยสร้างกระดูกขึ้นลักษณะอย่างเงี้ย ต่อตัวเนี้ยมันหักไป
มีประเก็นปะ
นะ โอเคเดี๋ยวกูทำเองมึงทำกระดูกให้ได้
เพราะว่ามีประเก็นเก้าปะ
ไม่มีเลยต้องสร้างใหม่ของในอู่เยอะแยะ
อันนี้เหรอ
ใช้เป็นพลาสติก พยายามล็อกให้อยู่ ทำให้มันล็อกให้อยู่ห้ามสูงห้ามต่ำกันปิดกั้นน้ำมัน ทำให้ได้ เครื่องมือเพียบ
และไอ้ ตะข่ายคาดนี่ล่ะ
เดี๋ยวกูจัดการเองมึงสร้างกระดูกป่ะ
เอาตัดออกไปวะ
ไม่ต้องตัดเอาแค่สร้างกระดูกไหน
เนี่ย ตรงเนี้ย
ตัด
ถ้าตัดออกมันจะง่ายไงไอ้ตัวนี้เลยนะ
ก็ตัดได้ตัด ตัดไปเลย ทำให้ได้ ให้เวลาวันนี้ เอา ไอเดี๋ยวกูทำเองแต่นั่นแหละมึงแค่ ผ่านหัวหน้ากู
เดี๋ยวจะล้างน้ำมันก่อน
โอเคอย่าให้หักนะ
ใช้ในการไฟฟ้านะ
เดี๋ยวกู